ภาพัฒน์ ท่านจินนานะครับ
ท่านสมพลสมพลแท่งเพชร
ผอ. สภาพัฒน์ภาคกลางและก็ผู้บริหารของ
อื ม
สภาพัฒน์ทุกท่าน
อืม
นะครับ ผมจอมศักดิ์ ภูติรัตน์ประธานหอการค้ากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกสอง
อืม
อดีตประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรี ได้รับมอบหมายจากท่านประธานปรัชญาสมราคาประธานหอการค้าภาคตะวันออกมาร่วมประชุมเสวนากับสภาพัฒน์วันนี้ ครับ ครับก็ต้องกราบขอบคุณท่านสภาพัฒน์นะครับที่ให้โอกาสทุกภาคเอกชนนะครับ ทุกภาคส่วนมาได้แชร์ ครับ หลายๆท่านส่วนใหญ่จะพูดในประเด็นของ อุตสาหกรรมเรื่องท่องเที่ยวโน่นนี่นั่น ไปส่วนใหญ่แล้วผมก็คงจะไม่ลงเรื่องนั้นและต้องมาสักครู่ขอบคุณที่เส้นหมี่ พระอาทิตย์ นะครับแต่เรื่องเกษตร นะครับซึ่งเกษตรอาหารซึ่งผมก็จะโฟกัสไปเรื่องนี้ วันนี้เป็นพิเศษ นะครับเพื่อจะไม่ไม่ซ้ำประเด็นของท่านอื่น วันนี้ เป็นที่น่ายินดีนะครับ ประธานสภาพัฒน์ดร.ศุภวุฒิสายเชื้อ ป้ายแดงนะครับ ใหม่ๆเลย วิ vision ของท่านได้ประกาศออกมาแล้วว่า จะขับเคลื่อน ภาคเกษตรอาหาร High Value Service นะครับ ซึ่ง ผมเริ่มมีความหวัง เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ นะครับ อย่างที่พวกเราได้รับทราบกันแล้วว่าในรอบ ตั้งแต่สภาพัฒน์ ฉบับแรก เมื่อห้าสิบกว่าปีหกสิบปีก่อน เปลี่ยนจากสังคมเกษตรเป็นภาคอุตสาหกรรม เราก็เติบโต เศรษฐกิจพัฒนาต่อเนื่องมาต้องกราบขอบคุณท่านทำได้ดีภาคการอุตสาหกรรมส่งออกท่องเที่ยวบริการ ด้านต่างๆขยายตัวเรา ได้รับผลประโยชน์ตรงนั้นต่อเนื่อง แต่อย่างที่นำเรียนว่า จุดที่สำคัญจุดแข็งที่สำคัญของประเทศไทยที่พี่เส้นหมี่พระอาทิตย์พูด ส่วนหนึ่ง ภาคเกษตร เรามี asset ที่ดินร้อยกว่าล้านไร่ เรามีทรัพยากรมนุษย์ ครึ่งหนึ่งของประเทศ แต่ใน